สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะที่ผ่านมา รับชมรับฟังนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยฮานอยค่ะ หวยฮานอยนะคะ ของวันที่ 16 ตุลาคม 65 ค่ะ มาดูสรุปของวันที่ 15 ก่อนนะคะ ว่าเข้านอยไหนบ้างนะคะ วันนี้นะคะ วิ่งรูดแอดให้ไปที่ 74 นะคะ 74 จับคู่ให้ไปที่ 72 74 77 42 44 22 ค่ะ ในตารางมี 0869 นะคะ 735 นะคะ 0869735 จับคู่ 8 ชุดนะคะ ในตาราง จับคู่ 8 ชุดในตารางมี 085 083 065 063 885 883 865 863 ค่ะ มาดูกันนะคะว่าเข้านอยไหนบ้างนะคะ ก็มีเลยนะคะนอยเฉพาะกิจก็เข้าแค่ตัววิ่งเนาะตัววิ่งค่ะ 4 ค่ะ ตัวรูดไม่เข้านะคะ เข้าแค่ 4 ค่ะ นอยวันนี้ก็ถือว่าแตกตัวรูดไป 3 นอยนะคะ แต่ตัววิ่งก็ตัววิ่งแตกไป 3 นอยเหมือนกันค่ะ ก็มาดูนะคะ นอยพิเศษนะคะ ถ้าใครวิ่งก็ได้ 7 กับ 4 เนาะได้รูดด้วยนะคะ นอยปกแตกนี่เลยค่ะ นอยปกแตก 3 ตัวนะคะ นอยปกแตก 3 ตัว นอยปกแตก 3 ตัว 7 ไม่มานะคะ วันนี้ 7 ไม่มาเลยสำหรับ 4 นอยนี้นะคะ แต่ว่ามา 3 นอยเป็นเผื่อใครเอาไปเล่นกาชาดนอยสามัคคีนอยพัฒนาไงคะ เข้ากาชาดเข้าสามัคคีแล้วก็เข้าพัฒนาอันนี้เข้าหมดค่ะ3 นอยนี้เข้าหมดนะคะ3นอยนี้เข้าหมดแล้วก็มี637 637นี้ด้วยค่ะ ก็ในตารางก็แตกไปนะคะ แต่ว่าแอดให้เป็น4นอยเนาะนอยหลักค่ะ ให้เป็น4นอยนะคะ4นอยหลักของเราก็มีกิจพิเศษปกแล้วก็ VIP นะคะก็สูตร VIP นะคะ VIP ก็มาเลย VIP ได้เด้งนะคะ แต่ในตารางปังมากค่ะทุกคนในตารางแตก638แตก88แตก85แตก05แตก06นะคะ ถ้ามาจับแบบจับในนี้ที่แอดให้ในตารางแล้วมี88 85ตัวเด่นมันนะคะ08 83 06 65 63 แล้วก็ 86 ค่ะ ถ้าเด่นในตารางนี่นะคะ เอาตัวหน้า มาตัดเล่นเนี่ยค่ะ 08 88 85 แล้วก็มี 83 06 86 65 แล้วก็ 63 ค่ะ โอ้แค่นี้ก็แตกหลายหน่อยแล้วนะคะ ถ้าเอาแบบไปตัดเล่นอย่างนี้นะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูเนาะแอดก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ก็ เข้า3หน่อยมา2วันแล้วนะคะ ออกตามตูดเมื่อวานแอดให้35ไปเนาะเมื่อวานให้35ออกวันนี้ค่ะ โอ้เสียดายเนาะทุกคนเนาะ ก็ลองสังเกตดูในสูตรเอาค่ะ ใครที่ชอบนะคะ ลองเอาไปหยิบไปจับนะคะ ใครเห็นนอกเหนือจากแอดในตารางก็ลองพิจารณากันดูค่ะ บางทีแอดก็ มึนกับตัวเลขนะคะ ไปไม่ถูกเหมือนกันบางวันค่ะ ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ แต่พรุ่งนี้ก็น่าจะมาแล้วล่ะค่ะ7แต่วันนี้7มาแค่น้อยพิค่ะ แล้วเป็นตัวนี่ด้วย เป็นแค่ตัววิ่งค่ะ เป็นแค่ตัววิ่งนะคะ อ๋อแล้วก็มีตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะเราก็เข้าไปเนาะ42 ตรงๆเลยค่ะ ตัวเจาะ42นะคะ เข้า1น้อยค่ะ ก็มาดูของวันที่16ตุลาคม65กันเลยนะคะ เป็นแบบมัดรวมนะ อันนี้เป็นมัดรวมค่ะ16ตุลาคม65นะคะ แอดให้ไปตัวเดิมนะคะ วิ่งรูด74ค่ะ จับคู่72 74 77 42 44 22นะคะ มาดูในตารางกันเลยค่ะ ในตารางมี7 4 2นะคะ58 96ค่ะ7 4 2 5 8 9 6นะคะ จับคู่8ชุดค่ะ จับคู่8ชุดนะคะ เป็น749 747 729 727ค่ะ549 547 529 527ค่ะ อันนี้เป็นเลขแอดชอบเฉยๆนะคะ เป็นเลขแอดชอบก็เลย ให้ไว้เผื่อมีคนชอบด้วยค่ะ เพราะว่า742มันเด่น เด่น7เด่น4เด่น2ค่ะ พรุ่งนี้เด่น7เด่น4เด่น2ค่ะ แต่เด่น7ค่ะ เพราะ7มา2ตัววันนี้ก็8มา2ตัวนะคะในตาราง ก็ลองเอาไปวิเคราะห์กันดูค่ะ ลอง คำนวณกันดูค่ะ แอดก็ยังตาม74นะคะแอดยังตาม74ค่ะทุกคน แอดก็ให้74นะคะวันที่16ตุลาคม65ค่ะลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะแอดก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยค่ะก็ขอให้แตก3ตัวอีกนะคะขอให้เฮง3ตัวอีกนะคะ แตก3ตัวหน่อยปกนี่2รอบแล้วค่ะที่แอดจับในตาราง8คู่อย่างเงี้ยนะคะ ไม่รวมกับที่แบบว่าจับในตารางแบบ ที่ทุกคนเอาไปจับกันอย่างนอกเหนือจากแอดจับก็จะเป็น758อะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อใครชอบนะคะ429อย่างเงี้ยบอก426อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอดก็จับแตกไป2หน่อยแล้วเนาะ จับแตกไป2หน่อยค่ะ ไป2ครั้ง ตั้งแต่เริ่มทำจับตาราง8คู่นี้มาค่ะ ก็เข้านอยปกทั้งสองรอบเลยค่ะ ลองพิจารณากันดูอันนี้ก็ไม่รู้จะนอยปกหรือนอยอะไรค่ะวันนี้ก็เกือบแตก3ตัวนอยเฉพาะกิจเนาะ มี833เอ้ย388แล้วก็588ค่ะมันออก488โอ้เสียดายมาก ใครชอบนอกเหนือจากแอดจับให้นะคะก็ลองดูในตารางเลยค่ะ7 5 4 8 2 9 2 6อะไรอย่างนี้ก็สวยค่ะ ในตารางนะคะถ้าเป็นเบิ้ลก็จะ7 7 4 4 2 2 5 5 8 8 9 9 6 6ค่ะ ส่วนมากในตารางเข้าดีนะคะในตารางเข้าเกือบทุกวันและทุกหวยเลยค่ะ7เนาะพรุ่งนี้ให้7มานะคะ7มา แอดยังตาม74นะคะก็ เด่นมาที่7ค่ะพรุ่งนี้เด่นมาที่7ก็ลองพิจารณากันดูนะคะพรุ่งนี้เด่นมาที่7ที่4แล้วก็ที่2ค่ะ1ก็ไม่มาหลายวันแล้วเนาะ1 เข้ามารับชมรับฟังเป็นแนวทางค่ะทุกคน ผิดถูกผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยค่ะ ก็คำนวณได้อย่างนี้นะคะ ก็เอามาแบ่งปันค่ะ ลองพิจารณากันดูนะคะ แอดก็อยากให้ FC เนาะเฮงๆปังๆกันทุกวันนั่นแหละค่ะ ก็สำหรับนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณมากๆที่กดถูกใจให้นะคะ ขอให้ FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะเฮงทั้งหวยไทย แล้วก็ทุกหวยนะคะที่จิ้มไปนะคะ ก็เฮงๆนะคะรวยๆค่ะ ขอให้โชคดีกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ